สวัสดีด้วยนะครับกับผม นาย OIshock ใน OIshocktv นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่ที่ผมเพิ่งโหลด ไปเมื่อ 2-3 นาทีก่อนนะครับ ก็คือ Dead Island นะครับ ผมย้ายมาตรงนี้กัน มาเริ่มกันเลย นะครับ ก็ เกมนี้ก็ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ ผมก็เพิ่งเล่นไปครั้งแรกนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเล่นไปครั้งแรกนะครับ ก็ มัวปัวไปเผื่อจะถูกนะ อันนี้เป็นภาคBloodbath Arena นะครับ นะครับ เท่าที่ผมดูนะ กด new game ดีสัต เนี่ยแหละมาแล้ว เราเป็นใครดีครับ โอ้โห ใครแม่งโหด โอ้โหเฮียนี่น่าโหดเว้ย อีเฮียนี่น่าโหดว่ะ เอ๊ะอันนี้น่าโหด ไม่เอา อันนี้เท่กว่าโมฮอค เฮล100สตามาต้าอุ้ยนี่110มา เดี๋ยวนี้ดีวะเดี๋ยวนี้ดีวะ เดี๋ยวนี้ดีวะ เดี๋ยวนี้ดีไอ้นี่ดีกว่าเถื่อนกว่าเยอะ
I grew up in New Orleans,
อ๋อ
Back Row.
หน้าโคตรเถื่อนเลย หน้าโคตรเถื่อนเลยครับไอ้นี่ มา รอโหลดนะครับ loading พารากวนะครับ มา รอกันก่อนนะครับ ไอเกมนี้นี่ ผมขอปรับเสียงให้เบาหน่อยจะได้ยินเสียงผมพูดซะบ้าง โอเคครับ มา space นะครับ to ship yeah มาเรา ไหนเราลองดู yeah เราหาอาวุธซะก่อนนะครับYeah กด F เพื่อผลักประตูเข้าไป What the fuck Oh shit Open
Let's open this up.
ไปค้นกระเป๋าคนอื่นเขานะครับ โคตรเร็วเลยนั่งค้นกระเป๋าคนอื่นเขา เอาเสือกได้ตังค์อีก ได้5 บาท นะครับ เดินไป นี่ปะวะ ทางนี้ปะ นี่ปะอะไร อ๋อขยับเมาส์ อ๋อผมเข้าใจแล้ว อ๋อมาแล้วออกมาแล้ว เป็นเมืองช่างสวยจริงๆเลยนี่ เฮ้ย โอ้อะไรอ่ะ เฮ้ยมันตกลงมาได้ไงอ่ะนาย เฮ้ย ไปกลับไปอีกทีครับโอ้โห ไหนอะไรให้มาทำอะไร กด F ทำไม ก็ได้ตังค์ไงทำไมอ่ะ ได้ตังค์อีกแล้วโอ้ แล้ว ทำไมเราไม่มีอาวุธเลยวะ โอ้เลขตั้ง26อะ โอ้ทำไมเราไม่มีตังค์ทำไมเราไม่มีอาวุธอ่ะ เอ้ยทำไมเราไม่มีอาวุธ แบบเนี้ย คือ ป๋อง เอ้ย ไปผิดทางนี่จะได้ วิ่งวิ่งวิ่งอุ้ย อะไรเนี่ย โอ้ให้ลงไปในลิฟต์นะครับ โชโอ้ยต่อยต่อยต่อย อะไรอะ อะไรให้ลงไปในลิฟต์เหรอ ไหนวะ อันนี้วะอุ้ย อุ้ยเจ้า ลงไปข้างล่างครับอุ้ย ตูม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  เย็ดแม่โคตรเสียวเลยโอ้โห โอ้อย่างเสียว อุ้ย เจอใครครับ นั่นคือใครโอ้โหซอมบี้ อ๋อเราปิดลิฟต์ทันนะครับ ก็ถือว่า รอดตัวไปแล้วกัน
I can see you through the camera. Feeling all right, mate?
ว่า
No shakes?
ไปเปิดดิ
Fever, chills? Good. I'll introduce myself later.
มา เลยมาเลยมามามา
Right now, we gotta get you the hell out of there. Do exactly as I say, okay? You're gonna have to trust me.
ต่อยไฟเล่น
First, you need to get hold of a weapon. Search in the maintenance storage room by the end of the corridor. I would move if I were you.
รอมันพูดเพื่อพลามเดี๋ยวมัน
Now.
ได้แต่ตังค์ครับ มีแต่ตังค์อย่างอื่นไม่เคยจะมีนะ ก็ดูนะ มันคืออะไร นี่มันเกมฆ่าซอมบี้หรือเกมโรคจิตเนี่ย โอ้โห เที่ยวไปเอาตังค์ในกระเป๋าคนอื่นเขาเนี่ยนะ โอ้ยเชื่อไปทางไหนต่อ นี่ทางนี้ ใช่ไหมอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อแม่งก็กลับมาทางเดิมนี่บอกโอ้โหแม่ง เละตุ้มเปียะ
It's the infected! Run! Run for the storage room!
เว้ยรันเขาบอกให้รัน โอ้รันก็รันไง
Just a bit farther.
โถ เขาบอกให้รันเราอยู่นิ่งทำไมอ่ะ โอ้โหแม่งตามกันมาเป็น อาร์มี่กองทัพเหมือนกับมดเห็นน้ำตาล ใช่ไหม หรือว่า อุ้ย โถ เย่อะไร โอ้ดำเหมือนกัน please wait นะครับ หลอนเลย <laughs> โอ้ เจอผีชายหาดนะครับ มา อันนี้อะไรเนี่ย Ammunition เอากูอ่านไม่ทันอีก เอาช่างมันละมา loading resort นะครับ เดี๋ยวเราอยู่ที่ resort เอามาแล้ว โอ้ skip ไปเลยแล้วกันขี้เกียจดูเนาะ เดี๋ยวจะ cast ไม่ทัน อะไรอ่ะอันนาทำไมท่องอะไรของมึงเนี่ย โอ้เฮ้ยพี่ชาวล็อกปะเนี่ย โอ้โห ขยับหัว ชาวล็อก โอ้ มาต่อสวัสดีครับพี่ อุ้ยกระตุกนิดนึงนะครับ อะไรอะ อะไรวะเนี่ย คืออะไร ก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ข้างบนซ้ายมันมีอะไรปิดอยู่ตอนที่อัด เพราะผมใช้ HyperCam ในการอัดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อะไรมึง กูรู้แล้วกูนี้เวพอน อะไร L P L M L M B อะไรวะ L M B อะไรวะ กดอะไรวะ นี่ปะวะ กด F อ๋อ กด F ครับ โอ้โหก็ว่า
This is fucking crazy. On three. One, two, fucking three!
มาแล้ว มา โอ้โห มันต่อยแล้วทีเดียวคว่ำเลยเหรอ เอ้ย นี่โอ้ เอ้ยเหรอ เฮ้ยเหรอเอ้ยเอ้ย สู้มันไปดิ โด เข้าไปบวกครับ อ๋อ ไปบวก เอ้ย โอ้โอ้โห เฮ้ย เลือด เลือด เลือดลดไปขีดหนึ่งแล้ว โอ้ย มึงอ่ะ ไม่จบอ่ะ ไม่จบอ่ะ ตุยตูด ตุย ตุยตูดิครับ อ๋อ อ๋อ ช่างแม่ง ช่างแม่งไม่ต้องดูหรอกเนาะ แอควันนะครับ ดูก่อน แล้วต้องมีสาระหรือเปล่า ไม่เห็นมีอะไรเลย จบ เอา เอ้ย หล่อ level up yeah you see new abe <laughs> you see new abe โอ้โห ไม่อายคนเลยนะมึง ตรงนี้เลยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ร้องไห้อยู่ โอ้ เฮ้ยจ่อ อะไรอ่ะ ให้ทำอะไร ไม่เป็นหาอะไร เป็นหาอะไร ไปด่าอะไรมึง เย่ ซินนามอย ซินนามอย คนอะไรวะ ที่ซินนามอย ซินนามอย ซินนามอย ชื่อหาดิ
Yeah, okay.
ซินนามอย หาดิ ไป ต่อ ตุ่ม A zombie is coming ดูซอมบี้มาเต้นมาวินมา เอ้ย ซอมบี้มา มาวินมาแวนี่กูจะ วิ่ง เอ้ย เหมือนกับเหนื่อยมาก เอ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห ได้ มา ไม้เบสบอลหรือว่าอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เออ ไม่ มัน ดู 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 ดูเลย นักวิ่งสิงภูเขา อะไรอ่ะ มึงเป็นคนหรือเป็นซอมบี้วะ อุ้ย มึงเป็นคนหรือเป็นซอมบี้เนี่ย ซอมบี้อีก คืออะไรวะ อ๋อเย่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้เวนตอนไร โถยเอ้ย เฮ้ยแม่งเอ้ย เล็งเป้ากัน เล็งเป้าเอือ0,000แล้วมึง บอกแล้ว
Anything good in here?
0,000เลยละมึง เออ เอือโอ้เย่ สามอีกครั้งนึง เอือ0,000เย่ เฮ้ยเราไปผิดทาง เอาซ้ำอีกทีหนึ่ง เดินมา <laughs> เมื่อไหร่ต้องซ้ำอ่ะ เถื่อนเกิน เอาเชี่ย อุ้ยอือหือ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  เอาไม้พายตูดเลยเอือ ไปหาหมอไป ตูดแหกอะ ไป go let's go let's go อุ้ยวิ่งเข้าไปบวกอือหืออือหือ อือหือ โอ้โหแม่งกัดแม่งกัดเหรอ แต่วะตัวมีตัวข้างหลังด้วยเหรอ อะไร อ๋อมันใช้มีด เล่นของมีคมไม่ดีเล่นของมีคม โอ้เล่นของมีคมโอ้ยแรงหมดโอ้ยชาร์จแรงก่อนเลยอะ ยังไม่ตายอีกเหรอฟาดทีเดียว ดองคีสลีมองต้อง โอ้โหโอ้โหใช้อะไรเนี่ยเอ้ยอัดตูด <laughs> เอากิ่งไม้อัดตูด เอามีดมึงไป มีดอัดตูด <laughs> มีดอัดตูด ไอ้นี่0,000ละมึง อ้ายหัวมึงเฉาะ ตูดมึงแหก เอ้ย เอ้ย โดนตัดไปทำ โดนตัดไปทำดีโดอือหือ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 อือน้ำลายฟูมปากตาเหลือกเลยนะมึง โอ้ยโอ้โหแม่งหันมาทางกูด้วย โอ้โหอะไรอ่ะโอ้ยเจ๊เจ๊อะไรของเจ๊ โอ้โหแม่งนอนทับกันด้วย จอดมาก โอ้โหตัวผู้หญิงบักอะ โอ้เถื่อนเอ้ยนี่ตัวจ้า มาเอ้ยกด F ดิ ดูนี่กูเถื่อน ไปรู้สินะอุ้ยเอ้ยเอ้ยตกสระน้ำ อะไรอะตุยตูดโอ้ยเย้ อย่าอย่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
Protect myself.
อืมโอ้ย ไปหากูจะไปหาซินนาหมอย เอ้ยตุยตูด ตูดตูดตูดมึงอะตูดมึงเอ้ย โอ้มึงยังไม่ตายเหรอ มึงยังไม่ตายอีกเหรอวะ โอ้ยกูขนาดกูเหยียบมึงไว้แล้วเนี่ย มึงยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้กูถามจริง ของแม่งอะโอ้เอ้ย อย่าบอกว่ามึงยังไม่ ตายอีกวะ โอ้โอ้โหเลือดเหลือไม่กี่ขีดเองโอ้ยกูต้องหา energy drink energy drink อะ for กูอะโอ้เชี่ย โอ้จะรอดไหมเนี่ย มาดิมาดิมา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  มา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  โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยกู ไม่รอดแล้วอะ สงสัยไม่รอด แอบก่อนแอบก่อน วิ่งบวกครับวิ่งบวกวิ่งบวก วิ่งบวกวิ่งหนีโอ้ กูไปฟ้องกูจะวิ่งไปฟ้องซินหน้าหมอย กูวิ่งไปฟ้องซินหน้าหมอยแล้ว แป๊บหนึ่งโอ้โห Yeah what the fuck อ้าวใครร้องไห้วะ ใครร้องไห้วะ อะไรอ่ะโอ้ มึงไม่จบใช่ปะ มึงไม่จบใช่ปะโห ขนาดท่านโอ้โหโรคจิตขนาดหนักอะเนี่ยขโมยตังซอมบี้ด้วยโอ้โรคจิตขนาดหนักครับ Energy drink yeah โอ้โอ้เพิ่มขีดเดียวเองเย็ดแม่ โอ้ yeah energy drink yeah โอ้โห วันนี้เป็นวันอะไรของเรา มันช่าง ดีเสียจริง yeah
Roger Howard on a special assignment
คือโรเจอร์ชาวเวอร์กูรู้แล้ว
I'm investigating
โอ้บักโอ้โหบัก
logging,
อู้เยี่ยม
ecosystem here,
โอ้มันคือโปเต็มเลย
Banoi billions.
เฮ้ย นี่มัน
My life might be in
โอ้โหดูกำลังดู OIshocktv อยู่ด้วย โอ้โห
activity will stop at nothing
เอื้อ ทบหน้าจอแม่ง ขอแม่งอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
So that if something were to happen to me,
ไอ้อ่า
still be told.
I'm heading now to meet with an informant who
เอ้า เอ้ย โอ้
the link in this investigation.
โอ้ไอเวนเอ้ย หาอาวุธก่อน มีอาวุธเลยอ่ะ เหลือแค่ Return to Cinema <laughs> คนหาชื่อ Cinema ปะโอ้ทำไมเปิดเพลงป๊อปแบบนี้เนี่ยโอ้ไม่รู้เรื่องจริงๆเลย เราจะวิ่งวิ่งวิ่ง เราจะเป็นลอนนี่อุ้ยมึงอะเบ็ดมึงอะเบ็ดมึงอะเอ้ย โอ้แม่งโคตรเถื่อนเลยวิ่งมา บวก เอ้ยอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงอีกอ่ะโอ้โหไม่จบใช่ปะไม่จบใช่ปะไม่จบใช่ปะเอ้ยโอ้มึงไม่จบ ไม่จบโอ้โหแม่งไม่จบเว้ยอะไรวะทำไมกูได้ยินเสียงซอมบี้โอ้แม่งมาแล้วนี่ไงไอ้สัสไอ้เวรไอ้ไว้ตะไลไอ้มึงจะกัดกูให้พองฟื้นหรือไงมึงจะเอาเซรุ่มไปหาพ่อมึงหรือไงเฮ้อเดี๋ยวจะเป็นไงล่ะโอ้โอ้โหเอ้ยไอ้นี่สินะหมอโอ้มึงไม่จบไม่จบใช่ปะโอ้ยสองตัวเลยไอ้จริงมึงลงตามมาเดี๋ยวโอ้มึงยังจะตามอีกเนาะยังจะตามกูว่ากูไม่รอดถ้าไม่รอดกูต้องเริ่มใหม่ Run for your life เอ้ยโอ้ยอย่าตามอย่าตามกูมานะโอ้โหแม่งตกใจตกใจเลยตกใจเลยไอ้เว้ยเลยเอ้ย
Looking like a motherfucking postcard.
ตกใจเลยเว้ยเลยยังเอออุ้ยมันไม่ตามมาแล้วโอ้เอ้โอ้โหแม่งตกใจหมดเลยอ่ะโอ้ตกใจอู้หวุดหวิดครับ
Can't wait. You did it?
นี่ไงสิน้ำหมวย
Hey,
อะ โท
thanks to you, we might all just make it.
โอเคเย้เอา new quest อีกแล้วเหรอเอาแป๊บนึงเดี๋ยวดูกันมี save ปะวะ save ยังไงอะ option ปะ save ยังไงอะเออเล่นไปก่อนแล้วกันปะเดี๋ยวค่อยไปหาที่ save เฮ้ยมันต้องมีที่ save ดิแป๊บนึง มันต้องมีที่ save โอ้โห ตามมาถึงมามึงไม่เกรงใจเขาบ้างเลยหรอโอ้ไอเวนตะไล เอ้ยไอเวนเอ้ยมันไม่
It's time we get the hell out of here.
ตามมานี่มึงตามเข้ามา กูไม่มึงเข้า ไหนวะมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยปิดก่อนปิดก่อน มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
Fuck, I should have. Why the hell did I stay here? Maybe they still.
How can I say no?
Thanks. I'll be.
Energy Drink นะครับ อ๋อที่นี้ไงที่เรามาเจอเนี่ย ใช่ปะวะ
Move.
เอาล่ะ
Okay, ready to go.
Ah, okay, what the hell?
Take the beach.
Exodus มึงไม่คิดจะให้อาวุธกูสักชิ้นเลยเหรอวะ ให้กูต่อยมือเปล่าเนี่ยนะ มือกูจะหักเพราะมึงเนี่ยแหละมาโอ้โหกูยังมีถังแก๊สครับ มึง อะไรของมึงอะไรของมึงอ่ะโถ อันน่าต่อมีต่อ โห โถจะกูตบดิ้น แล้วแม่งเซฟยังไงวะ เอาเถอะเอาเถอะยังไง แล้วก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ ออกเกมกัน yeah โอเคครับ ขอจบคลิปนี้แล้วกัน yes เอาละครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า